เห็นไหมฮะ ทุกอย่างยังอยู่เหมือนเดิมนะฮะ และก็ใช้งานได้ปกติมาก ซึ่งก็ไม่รู้ว่าเป็นที่อะไรเหมือนกันนะครับ อืม วิธีการแก้ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะสรุปให้ฟังอีกครั้งว่าต้องทำอะไรบ้างนะฮะ สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกับ Bearaitaa กันอีกครั้งนะครับ วันนี้นะครับเราก็อยู่ด้วยกันในโปรแกรม VUP นะครับหรือว่า VUP นั่นเองนะครับ เนื่องจากว่ามีคนดูของเรานะครับ บางส่วนเนี่ยได้คอมเมนต์กันเข้ามาว่า หลังจากที่โปรแกรม VUP เนี่ยมันอัปเดตเป็นเวอร์ชัน วี หนึ่งจุดหกจุดสอง หรือเปล่าผมเช็คแป๊บ ใช่ใช่ครับ หลังจากที่มันอัปเดตเป็นเวอร์ชัน วี หนึ่งจุดหกจุดสอง แล้วเนี่ย หลายคนนะครับเข้าใช้โปรแกรมไม่ได้นะครับ ซึ่งอาการของแต่ละคนเนี่ยมันก็จะแบบแตกต่างกันออกไปนะ ผมก็เลยลองไปอัพโปรแกรมบน Steam นะครับ แล้วก็ลองเข้าดู ซึ่งมันก็เป็นแบบนี้นะผมจะทำให้ดู ผมจะกดที่ Other Login นะครับ แล้วก็กดที่ ทรี ดี Mode Login ปุ๊บ นี่นะครับ ของผมนะ อาการของผมคือมันค้างที่หน้านี้นะฮะ แล้วมันทำอะไรไม่ได้เลยนะครับ ผมเคยรอไปประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ มันก็ค้างอยู่หน้านี้นะครับทำอะไรไม่ได้นะครับ ก็คือผมก็เป็นอีกหนึ่งคนที่เขาใช้ไม่ได้เหมือนกันนะฮะ จากนั้นนะครับผมก็เลยลองไปถามเพื่อนๆในกลุ่มนะครับว่าเขาเข้าใช้ได้ปกติไหมนะครับ บางคนก็ใช้ได้ปกติเลยหลังจากที่อัปเดตโปรแกรมแล้วนะครับ ผมก็เลยไปหาวิธีต่อว่าเฮ้ยทำไมวะทำไมเขาใช้ไม่ได้วะเออเราทำอะไรผิดตรงไหนหรือเปล่า หรือว่าเราลืมทำอะไรหรือเปล่านะฮะ สุดท้ายก็ยังหาวิธีแก้ไม่ได้นะครับ ก็เขาใช้งานไม่ได้นั่นแหละ ก็เลยตัดสินใจไปสมัคร Twitter นะครับ เพราะว่าส่วนตัวไม่ได้เล่น Twitter <laughs> ก็เลยไปสมัคร Twitter นะครับ แล้วก็ทักไปหาผู้พัฒนาโปรแกรมนะของ VUP ว่าหมอครับหมอ ผมอาการของผมเป็นอย่างนี้ครับหมอหมอมีวิธีช่วยผมไหมนะฮะล่าสุดคุณหมอก็ตอบกลับมาแล้วนะฮะวันนี้เราก็เลยจะมาดูวิธีการแก้ไขปัญหาเข้าใช้ VUP หลังจากอัปเดตไม่ได้กันนะครับโอเค เพื่อไม่ให้เสียเวลาเราเกริ่นมาสักระยะหนึ่งแล้วเดี๋ยวเราไปดูวิธีกันเลยครับโอเคครับผมทางผู้พัฒนาเขาก็เสนอทางเลือกมาให้เราสองทางด้วยกันนะครับก็คือหนึ่งอันแรกนะครับอ่ามันจะมีลิงก์อยู่ตัวหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะเอาลิงก์นี้ไปแปะไว้ที่ใต้ description ให้ละกันนะครับสำหรับคนที่เข้าใช้โปรแกรมไม่ได้นะครับอันนี้จะเป็นลิงก์สำหรับตัวโปรแกรมเวอร์ชันล่าสุดนะฮะที่เราอัปเดตแล้วใช้ไม่ได้ แต่ว่าตัวโปรแกรมอันนี้จะมาจากของทาง Official นะครับจากทางหน้าเพจหรือหน้าเว็บของเขานะครับเขาก็เอาลิงก์มาแปะให้วิธีการก็คือโหลดโปรแกรมจากลิงก์นี้นะครับไปแตกไฟล์มาแล้วก็เข้าใช้ตัว .exe ผ่านผ่านผ่านลิงก์ที่เขาให้มางงไหมคือโหลดใช่ไหมโหลดเสร็จปุ๊บแตกไฟล์แล้วก็เข้าไปดับเบิลคลิกที่ไอคอนของเกมไม่ใช่ไอคอนสิที่ตัว .exe นะครับของโปรแกรมมันได้เลยนะนะครับเดี๋ยวผมจะทำให้ดูอีกทีนึงแล้วกันอันนี้บอกคร่าวๆก่อนนะฮะอันนี้ย้ำอีกทีว่าเป็นเวอร์ชั่นล่าสุด แต่ว่าไม่ได้ใช้บน Steam นะครับผู้พัฒนาเขาก็ส่งลิงก์นี้มาให้นะครับให้เอาไปลองดูนะครับซึ่งของผมใช้แล้วเป็นเหมือนเดิมนะครับคือหมุนไม่หยุดเลยเหมือนเดิมนะอีกอันนึงก็คือ เขาส่งของเวอร์ชันเก่านะครับ เป็น rollback ไปหนึ่งเวอร์ชันเป็น V หนึ่งจุดหกจุดหนึ่ง มาให้นะครับ ให้ลองทำเหมือนกับอันแรกเลยนะครับ คือโหลดแตกไฟล์ ลองเข้าไฟล์ dot exe ดูนะครับ ลองเข้าไฟล์ yup dot exe ดูแล้วทดลองว่ามันเข้าได้ไหมนะครับ สรุปว่าอันเนี้ยผมเข้าได้นะครับ คือวิธีเนี้ย work สำหรับผม คือเป็นเวอร์ชันเก่าหนึ่งเวอร์ชันนะครับ ใช้ได้นะฮะ นี่เขาก็จะบอกว่า อ่า tool package ที่เขาส่งมาให้เนี่ย มันเป็นแบบ อ่า compress นะครับ เหมือนกับเป็นตัวอัดไฟล์มา ช่วย unzip ไฟล์ก่อนนะครับ แล้วก็ใช้ที่ตัว yup dot exe ได้เลยนะฮะ โอเค ประมาณนี้ ส่วนวิธีเนี่ย เดี๋ยวผมจะทำคร่าวๆให้ดูแล้วกันว่าผมทำยังไงนะครับ โอเค เพื่อไม่ให้เสียเวลาไปต่อกันเลยนะ ก็วิธีในการแตกไฟล์นะครับ ของแต่ละคนก็จะไม่เหมือนกันเนาะ อันนี้คือเป็นไฟล์ที่ผมโหลดมาจากลิงก์นั่นนะครับ ของผมจะเป็น หนึ่งจุดหกจุดหนึ่ง นะครับ ตัวเก่าที่ rollback ไปหนึ่งเวอร์ชันนะครับ พอเราโหลดมาปุ๊บ เราก็จะได้ไฟล์ zip มานะครับ หรือว่าไฟล์ .rar มาแบบนี้นะครับ ผมแนะนำให้คัดนะครับ คัดอันนี้นะครับ คัดไปแล้วก็เอาไปวางไว้ที่โฟลเดอร์ที่เราลงโปรแกรม VUP บน Steam ไว้นะครับ ผมหาก่อน โอเค พอเราเข้ามาแล้วใช่ไหมผมก็จะสร้างโฟลเดอร์ไว้อีกหนึ่งโฟลเดอร์นะครับ กันกันปนกันของตัว Steam กับตัวที่เราโหลดมาจากผู้พัฒนานะครับ นี่ผมใส่ไว้ใน test นะครับ ผมก็จะวางลงไปแบบนี้นะครับ คลิกขวานะครับ อันนี้ผมโหลดอะไรนะ เซเว่น zip มาใช้นะฮะ แล้วก็กดที่ extract here ได้เลยนะครับ ปึ๊บ พอกดเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็จะได้ตัวนี้มานะครับ หนึ่งจุดหกจุดหนึ่ง มา ผมจะขอลบตัวนี้ทิ้งไปแล้วกัน นี่เราจะได้ตัวนี้มานะครับ ดับเบิลคลิกเข้าไป แล้วก็ดับเบิลคลิกที่ตัว VUP ตัวนี้ได้เลยนะฮะ เดี๋ยวผมจะกดดับเบิลคลิกให้ดู นี่ แล้วเดี๋ยวผมจะขอสลับหน้าจอเป็นแบบหนึ่งนะ โอเค อันนี้ก็จะเป็นตัว V หนึ่งจุดหกจุดหนึ่ง นะครับ ที่ผมโหลดเวอร์ชัน rollback มาจากผู้พัฒนานะครับ นี่อย่างนี้เลยนะครับ ผมก็จะกดที่ อ่า Other Login นะครับ งงไปหมดแล้ว Other Login นะฮะ แล้วก็ ทรี ดี Mode Login เหมือนเดิม เห็นไหมฮะ ทุกอย่างยังอยู่เหมือนเดิมนะฮะ และก็ใช้งานได้ปกติมาก ซึ่งก็ไม่รู้ว่าเป็นที่อะไรเหมือนกันนะครับ อืม วิธีการแก้ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะสรุปให้ฟังอีกครั้งว่าต้องทำอะไรบ้างนะฮะ ถ้าใครที่อัปเดต VUP บน Steam แล้วเข้าใช้งานไม่ได้นะครับ ไม่ว่าจะเนื่องด้วยในสาเหตุอะไรก็ตามนะครับ ลองนะครับ ลอง อ่า คลิกที่ลิงก์ใต้ description ของผมนะที่ผมใส่มาให้นะครับ จะมีเป็นเวอร์ชัน หนึ่งจุดหกจุดสอง กับ หนึ่งจุดหกจุดหนึ่ง นะครับ ลองเวอร์ชันล่าสุดก่อนก็ได้ เพราะว่าเขาอัปเดตมาโปรแกรมมันอัปเดตแล้วนะฮะ ฟีเจอร์มันจะเพิ่มเข้ามา ถ้าเกิดว่าโหลดปุ๊บ แตกไฟล์ปุ๊บ เข้าใช้ผ่าน yup dot exe แล้วเนี่ยเข้าได้ก็คือดีนะครับ ยินดีด้วยนะ คุณได้รับเวอร์ชันใหม่นะครับ <laughs> ไปใช้แล้วนะครับ แล้วไม่มีปัญหานะครับ ส่วนใครที่เข้าใช้ V หนึ่งจุด จุดหกจุดสอง ไม่ได้นะครับ ให้ลองโหลด V หนึ่งจุดหกจุดหนึ่ง ไปใช้นะครับ ไม่รู้ตอนแรกผมพูดผิดหรือเปล่านะ ไออันแรกที่บอก ไอเวอร์ชันใหม่คือ หนึ่งจุดหกจุดสอง นะเออแต่ถ้าเกิดว่าใครที่โหลด หนึ่งจุดหกจุดสอง ไปแล้วใช้ไม่ได้นะครับ ให้ลองคลิกอีกลิงก์หนึ่งนะครับ ที่เป็นของ V หนึ่งจุดหกจุดหนึ่ง ไปลองดูนะครับ โหลดแตกไฟล์นะครับ แล้วก็ดับเบิลคลิกที่ yup dot exe ดูนะครับ ว่ามันเข้าใช้ได้ไหม แต่ส่วนตัวผมนะฮะ ผมลองแล้วก็เข้าใช้ได้นะครับผม ก็ต้องขอบคุณนะครับ ทางผู้พัฒนาของ VUP ด้วยนะครับ ที่ใส่ใจนะครับ คนใช้นะครับ แล้วก็มาตอบ Twitter นะครับ ผมสมัครครั้งแรกก็ได้ใช้งานเลยนะ <laughs> ดูมีสาระเนาะ ก็ช่วงนี้ผมก็ยังมีเวลาไม่เยอะเหมือนเดิมนะครับ ทั้งเรื่องงานและเรื่องอะไร blah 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 อีกเยอะมากเลยนะครับ ก็ยังไงก็ขอบคุณทุกคนนะครับ ที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับ ถ้าคิดว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับ ก็รบกวนช่วยกดไลค์นะครับ กดแชร์ กด Subscribe ช่องให้ด้วยนะครับ ใครที่กด Subscribe แล้วรบกวนช่วยกดกระดิ่งด้วยนะ เพื่อที่จะรับแจ้งเตือนเวลาผมลงคลิปใหม่ๆให้นั่นเองนะครับ ใกล้จะสิ้นเดือนแล้วนะฮะ เดี๋ยวผมจะปาเซอร์ไพรส์ให้ทุกคนนะจุ๊บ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 เลย <laughs> เดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่บนไลฟ์กลางอาทิตย์หน้านะครับวันพุธนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม บ๊ายบาย บ๊ายบายบายบาย
We will sit on the windowsill and look up at the sky, and the clouds will spell messages addressed to you and I. We will water the plants.